มีวาระแห่งภาษิต ที่ปรากฏอยู่ใน ปัจจาคมนิยเถราประทานความว่า ผู้ใด ตั้งศรัทธาอันไม่หวั่นไหวไว้ด้วยดี ในพระตถาคต ด้วยจิตอันเลื่อมใส ผู้นั้นจะไม่ไปสู่ทุคติ การที่เราได้มาในสำนัก ของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ เป็นการมาดีแล้วหนอ ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดแต่กัปนี้ เราบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยดอกไม้ใด ด้วยกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้ก็เป็นผลแห่งพุทธบูชา ในกัปที่สิบเจ็ด เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แปดครั้ง มีพละมาก ทรงพระนามเดียวกันว่า สุจารุทัศนะ ถ้อยคำที่หลวงพ่อกล่าวข้างต้นนั้น เป็นคำรำพึงของพระอรหันตเถระเจ้าองค์หนึ่ง ในสมัยพุทธกาล ที่ท่านได้รับอานิสงส์ ที่น่าอัศจรรย์ใจ ด้วยอานุภาพแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยวัตถุอันเล็กน้อย แต่มหานิสงส์นั้น มากมายเกินกว่าคำบรรยายใดๆหลวงพ่ออยากจะให้ลูกๆได้รับทราบเอาไว้ เมื่อทราบแล้ว ทุกๆครั้งที่มาวัด มาบูชามหาธรรมกายเจดีย์ เราจะได้เกิดมหาปิติ ในสิ่งที่เราได้บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะเล่าเรื่องนี้ หลวงพ่อขอนำอีกเรื่องหนึ่งมาเล่าเปรียบเทียบกันนะจ๊ะ ว่าโอกาสแห่งการทำความดีนั้น ไม่จำกัดด้วยภาวะเลย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือนอกเหนือจากมนุษย์ หากได้พบเนื้อนาบุญแล้วได้สร้างบุญ ก็จะได้รับอานิสงส์อย่างแน่นอน เรื่องของภาวะที่เป็นอยู่ ไม่ใช่ว่าจะสร้างบารมีไม่ได้นะจ๊ะ อย่างเรื่องประวัติการสร้างบารมี ของพระอโวปุพพิยะเถระ พระเถระได้เกิดมาในยุคของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามวสิขี ได้บังเกิดในตระกูลแห่งหนึ่ง ตอนนั้น พระสิขีพุทธเจ้า ได้ประกาศพระสัทธรรม ไปทั่วชมพูทวีป มีผู้มีดวงตาเห็นธรรมกันมากมายทีเดียว พระเถระ ท่านได้มีโอกาส ได้ฟังธรรมจากสำนักของพระพุทธองค์ ที่ทรงแสดงให้เห็นถึงโทษ ของการทำบาปอกุศล มีผลให้ตกไปสู่อบายภูมิ และผลแห่งการสร้างบุญ ส่งให้ไปบันเทิงในสุคติโลกสวรรค์ ท่านก็คิดว่าการที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมีชีวิตอยู่อย่างผู้ประมาทนี้ ไม่สมควรเลย ท่านจึงได้ถือเอาดอกไม้นานาชนิด โปรยถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยอานุภาพแห่งบุญนั้น แม้เป็นเพียงการโปรยดอกไม้ถวายเป็นพุทธบูชา ก็ส่งผลให้ท่านได้เข้าถึง สุคติ โลกสวรรค์ ได้ท่องเที่ยวไปในเทวโลก และในมนุษยโลก เสวยทั้งสวรรค์สมบัติและมนุษย์สมบัติอันเลิศ ไม่ว่าจะเหยียบไปที่ใดก็ตาม ก็มีดอกไม้ผุดขึ้นมารองรับ และก็เป็นที่เคารพบูชาของทั้งมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย จนมาถึงสมัยพุทธกาลนี้ ท่านก็ได้บังเกิดในเรือนมีตระกูลแห่งหนึ่ง เมื่อเจริญวัยแล้ว และด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ท่านจึงออกบวช เมื่อบวชได้ไม่นานก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระเถระจึงปรากฏนามว่าอโวปุพพิยะ เถระ เพราะท่านได้โปรยดอกไม้ไปในอากาศ เป็นพุทธบูชา หลังจากที่ได้บรรลุธรรมแล้ว ท่านก็ย้อนอดีตกลับไป ก็ได้เห็นบุพกรรม ที่ท่านได้สร้างเอาไว้ ก็เกิดความอัศจรรย์ ในผลบุญอันเล็กน้อยที่ได้ทำเอาไว้ เกิดปีติสมนัส เปล่งอุทานว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามวสิขี เสด็จออกจากวิหาร แล้วก็ขึ้นไปในที่จงกรม ทรงประกาศสัจสี่ ทรงแสดงอมฤตบทณที่จงกรมนั้น เราได้ฟังพระสุรเสียงของพระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐสุด เกิดความปีติ อันไม่มีประมาณ ได้ซัดดอกไม้โปรยขึ้นไปในอากาศ น้อมบูชาพระอรหันตสัมมา สัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ด้วยบุญที่ได้โปรยดอกไม้ในครั้งนั้น ตั้งแต่บัดนั้นมา ก็มีแต่สุคติภูมิ เป็นที่ไป ตลอดสามสิบเอ็ดกัป นี้ก็เป็นผลอันน่าอัศจรรย์ แห่งการถวายดอกไม้เป็นพุทธบูชา ในกัปที่ยี่สิบแต่กัปนี้ ได้เป็นพระราชาพระนามว่าสุเมธะ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สมบูรณ์ไปด้วยแก้วเจ็ดประการ ทรงมีพละมาก ภพชาติสุดท้ายก็ได้คุณวิเศษ คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก นี้ก็เป็นผลแห่งบุญ ที่ได้ทำในครั้งนั้น นั่นก็เป็นเรื่องราวของพระอโวปุพพิยะเถระ ยังมีเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของสัตว์ตัวเล็กๆตัวหนึ่ง แต่หัวใจนั้นไม่ได้เล็กดังตัวเลย แถมยังรู้จัก ขวนขวาย เอาบุญเอากุศล เรื่องนี้ เป็นประวัติการสร้างบารมี ของพระอรหันตเถระเจ้ารูปหนึ่ง ซึ่งท่านมีนามว่า พระปัจจาคมนิยะเถระ แต่ตอนที่ท่านได้สร้างบุญนั้น ท่านไม่ได้เกิดเป็นคนนะจ๊ะ เป็นเพียงนกตัวหนึ่งเท่านั้น เรื่องก็มีอยู่ว่า ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าวิปัสสี ท่านได้บังเกิดในกำเนิดแห่งสัตว์เดรัจฉาน ด้วยอำนาจแห่งอกุศลกรรมเก่า จึงมาเกิด เป็นนกน้อยตัวหนึ่ง อยู่อาศัยใกล้ฝั่งแม่น้ำสินธุ แม้จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่บุญเก่าของท่านก็ยังพอมีอยู่ จึงได้คอยตักเตือน ไม่ให้สร้างบาปอกุศลเพิ่ม ไม่กินสัตว์มีชีวิต กินแต่เพียงสาหร่าย และพืชที่มีอยู่ในแม่น้ำนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระนามว่าวิปัสสี เสด็จจาริกไปประกาศพระสัทธรรม เพื่ออนุเคราะห์แก่สัตว์โลกทั้งหลาย ท่านได้เสด็จผ่านไปในที่นั้นเวลาเดียวกัน นกน้อยนั้น กำลังหากินอยู่พอดี ก็ได้มองเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เห็นพระจัพพันรังสี เปล่งออกมาจากพระวรกาย รุ่งเรืองงดงามยิ่งนัก เหมือนพระอาทิตย์ ที่สว่างไสว จึงคิดว่า มหาสมณะรูปนี้ งดงาม น่าเลื่อมใสยิ่งนัก จะรายจะเป็นผู้ที่สมบูรณ์ ด้วยคุณวิเศษเป็นแน่ อย่ากระนั้นเลย เราควรที่จะเอาบุญกับท่าน พอคิดได้อย่างนี้แล้ว ก็ใช้จะงอยปาก เด็ดดอกสาหร่าย ที่มีอยู่ในแม่น้ำนั้น แล้วก็บินเข้าไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมบูชาดอกไม้นั้น ลงแทบบาทพระพุทธองค์ โดยจิตที่เลื่อมใสไม่มีประมาณ นกน้อยพอละจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็ไปบังเกิดในเทวโลก เสวยสมบัติในกามวจรภูมิ จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็มาเกิดในมนุษยโลก เสวยมหาสมบัติ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นมหาเศรษฐีอีก นับชาติกันไม่ถ้วนทีเดียว จนมาถึงสมัยพุทธกาลนี้เนี่ย ก็ได้บังเกิดในตระกูลสูงแห่งหนึ่ง บรรลุนิติภาวะแล้วก็ได้ออกบวช พอบวชได้ไม่นานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ท่านปรากฏโดยนาม แห่งบุญในกาลก่อนว่า ปัจจาคมนิยะเถระ เพราะเหตุที่เคยเป็นนก ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็นำดอกไม้มาบูชา เมื่อท่านได้บรรลุธรรมแล้ว ก็ระลึกถึงบุพกรรมของตน จึงเกิดปีติสมนัตในอานุภาพแห่งบุญ ได้เปล่งอุทานว่า แม้เราเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉาน มีสาหร่ายเป็นภักษา ได้เห็นพระพุทธเจ้า ผู้ปราศจากธุลีเสด็จไปในอากาศ จึงเอาจะงอยปากคาบดอกสาหร่าย บูชาแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ใดตั้งศรัทธา อันไม่หวั่นไหวไว้โดยดี ในพระตถาคตเจ้า ด้วยจิตอันเลื่อมใส ผู้นั้น จะไม่ไปสู่ทุคติ การที่เราได้มาพบ และได้สร้างบุญ ในสำนักของพระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐ เป็นการมาดีแล้วหนอ ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดแต่กัปนี้ เราบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยดอกไม้ใด ด้วยกรรมนั้น เราไม่เคยรู้จักทุกขติเลย นี้ก็เป็นผลแห่งพุทธบูชา ในกัปที่สิบเจ็ด ก็ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แปดครั้ง มีพละมาก ทรงพระนามเดียวกันว่า สุจารุทัศนะ คุณวิเศษทั้งหลาย เราก็ทำได้แจ้งแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ว่าเนื้อนาบุญที่ดี แม้หว่านพืชเพียงเล็กน้อย ก็ได้ผลเกินควรเกินคาด ไม่มีนาบุญอื่นที่ยิ่งกว่าบุญญาเขต ในพระพุทธศาสนา ดังเรื่องทั้งสองที่หลวงพ่อได้นำมาเล่าในวันนี้ ดังนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในเพศภาวะใด จะเป็นมนุษย์ หรือไม่ใช่มนุษย์ หากได้สร้างบุญถูกเนื้อนาบุญแล้ว ก็จะประสบความสุข และความสำเร็จ สมปรารถนาในชีวิต ทำให้บุญที่สร้างไปนั้น ทับทวี เพิ่มขึ้นอย่างไม่มีประมาณ ดังนั้น บัณฑิตผู้มีปัญญาทั้งหลาย ต้องรู้จัก ทำบุญกับบุญญาเขตอันเยี่ยมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์